อ้าวทุกคนมาดู3โรคที่ต้องเฝ้าระวังในช่วงหน้าร้อนกันดีกว่าครับ1ครับโรคอาหารเป็นพิษครับเกิดจากการที่เราเนี่ยทานอาหารที่ปนเปื้อนเชื้อโรคหรือสารพิษนะครับทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเกิดท้องเสียหรือว่าอาเจียนครับโดยปีนี้เนี่ยพบผู้ป่วยแล้วกว่า 30,000 รายครับโดยพบว่าเป็นเด็กอายุ 5-9 ปีนะครับที่มีอัตราป่วยมากที่สุดครับ2ครับโรคอุจจาระร่วงเฉียบพลันครับเกิดจากการที่เราเนี่ยทานอาหารที่ ปนเปื้อนเชื้อโรคครับแล้วก็ทานน้ำดื่มที่ไม่สะอาดนะครับทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเกิดการถ่ายเหลวนะครับโดยปีนี้พบว่ามีผู้ป่วยสะสมแล้วกว่า 100,000 รายครับโดยมีผู้เสียชีวิตแล้ว2รายครับโดยมีอัตราป่วยสูงที่สุดในกลุ่มเด็กเล็กนะครับคืออายุ0 ถึง 4 ปีครับผมวิธีการป้องกันนะครับก็ง่ายๆครับสุกร้อนสะอาดครับโดยทานอาหารปรุงสุกครับดื่มน้ำดื่มที่สะอาดแล้วก็ล้างมือก่อนทานอาหารนะครับแล้วก็เก็บอาหารให้ถูกสุขลักษณะครับโดยปีนี้เนี่ยพบการระบาดบ่อยที่สุดในโรงเรียนนะครับสำหรับทั้ง2โรคข้างต้นครับและ3ครับโรคพิษสุนัขบ้าครับโดยพบว่า พิษสุนัขบ้าเนี่ยเกิดจากการที่สัตว์กัดหรือข่วนนะครับเวลาถูกสัตว์กัดหรือข่วนเนี่ยไม่ควรปล่อยทิ้งไว้นะครับ โดยปีนี้เนี่ยมีผู้เสียชีวิตแล้วกว่า3รายครับจำไว้ให้ขึ้นใจครับ ล้างแผลครับใส่ยากักหมาและหาหมอครับแล้วก็อย่าลืมนะครับฉีดวัคซีนต่อเนื่องให้ครบถ้วนครับ กรมควบคุมโรคตรวจจับเร็วตอบโต้ทันป้องกันได้ครับ